สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นจะพาพี่น้องมาชมวิธีปลูกกล้วยที่แสนจะง่ายและก็ รวดเร็ว เดี๋ยวจะให้ดูวิธีปลูกกล้วยที่แสนจะง่ายและก็รวดเร็ว วันนี้ ได้ผู้ช่วย เป็นการ ทำงานตากแดดนะวันนี้ เราก็ทำการขุดเลยนะครับ อันนี้ไม่มีการเตรียมดิน หรือว่าเตรียมแปลงแต่อย่างใด ขุดกันสดๆ เดี๋ยวก็ดูหน่อกล้วยหน่อย อันนี้เป็นหน่อกล้วยที่ได้ทำการตัดแต่งมาเนาะเดี๋ยวพลิกๆหน่อย ก็ทำการ ขุด ออกมาแล้วก็ตัดแต่งหน่อมีการแช่น้ำปูนขาว เพื่อกำจัดเชื้อราแล้วก็ พวกเชื้อโรคหรือว่าพวกด้วงงวงต่างๆที่อาศัยอยู่ในเงากล้วย อันนี้เหตุที่ผมไม่ได้ทำการเตรียมแปลงหรือว่าเตรียมหลุมเนื่องจากว่า สภาพดินณที่สวนผมนี้มันเป็นดินที่มีคุณภาพดีอยู่แล้ว เราก็จะใช้หน้าดิน เรียกว่าใช้หน้าดินแทน พวก ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกอะไรต่างๆที่ใช้ในการหมักหลุม อันนี้ก็เมื่อทำการขุดหลุมลงประมาณว่าเอาหน่อกล้วยลงไปตั้งได้ทีนี้ก็จะขุดพลิกเอาหน้าดินลงไปกลบ ซึ่งการปลูกกล้วยโดยวิธีนี้ ก็ถือว่าเป็นการปลูกที่ ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากทีนี้ก็เข้าไปเหยียบให้มันแน่น เพียงเท่านี้ก็เป็นอันว่า เสร็จในกระบวนการปลูกกล้วย ทีนี้ขั้นตอนต่อไป หากว่าเรามีฟางแห้งก็เอามาคลุมแล้วก็รดน้ำตามซึ่งกระบวนการนั้นเดี๋ยวผมก็จะ ทำในภายหลัง ในการปลูกกล้วยที่ผมได้เอามานำเสนอในวันนี้นั้น วัตถุประสงค์ของผมที่ทำแบบนี้ในวันนี้ก็เนื่องจากว่า พื้นที่ตรงนี้ผมจะปลูกสร้างป่า เป็นพวกไม้ป่าไม้ สักไม้ประดู่ไม้พยุงไม้ มะค่าไม้พยอม ประมาณว่าเป็นพวกไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจต่างๆ แล้วก็ใช้ยุทธศาสตร์เรียกว่ายุทธศาสตร์แบบกล้วยๆโดยการ ปลูกกล้วยนำเพื่อจะใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง ทีนี้ ภายหลังจากที่ทำการปลูกกล้วยไปเต็มพื้นที่ อันนี้ผมปลูกแบบ4x4 นะครับ ทีนี้ก็จะมีการปลูกไม้ป่า อยู่ในระหว่าง กลางของกอกล้วย เดี๋ยวจะให้ดูอีกหลุมหนึ่งเนาะ ดูสภาพดินนะครับ ก็ถือว่าดินมันเป็นดินร่วน ที่ดีอยู่ พื้นดินตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นสวนยางพารา ก็ได้ทำการโค่นต้นยางพาราลง ไม่มีการไถ ไม่มี การกระทำใดๆกับดินทั้งสิ้น มาขุดสดเลย อันนี้กล้วยหน่อนี้ไม่สวยเลยเนาะ ปลูกไปปลูกไป หน่อไม่สวยแต่ว่าเวลามันขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะสวยเอง ผมเคยปลูกแบบหน่อเล็กๆแบบ ประมาณว่าไป งัดไปแงะมาจากไอ้พงหญ้า แล้วก็เอามาปลูก พอผ่านการบำรุงผ่านการให้น้ำให้อาหาร ไม่นานนะครับ จาก หน่อกล้วยเล็กๆที่เหมือน แทบจะ ไม่มีชีวิตรอดก็กลับกลายเป็นต้นกล้วยที่เติบโตแล้วก็สมบูรณ์ดี ก็คงจะได้เห็นแล้วเนาะ วิธีการปลูกกล้วยในรูปแบบที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วที่ผมจารย์แว่นได้เอามานำเสนอในวันนี้ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกันก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ